รักสดใส ถ้าโลกใบนี้น่าอยู่ สัตว์ของเราก็จะน่ารักนะคะ
เสือดาวเสือดาวยีราฟ
อุ้ยไดโนเสาร์ตัวนั้นทำไมตุ๊ปูจังเลย
และปิดท้ายด้วยขบวนของคณะคุณครูโรงเรียนบ้านหนองโคยนะครับ เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะคะเป็นคุณครูหญิงล้วนทั้งหมดเลย มีผอ.คนเดียวที่เป็นผู้ชายนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ท่ามกลางดอกไม้บานนะคะท่าน
<laughs> และตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านหนองบัวดีหมีคุรุสามัคคี3ครับ มีตราอัญเชิญของโรงเรียนนะครับ เป็นแม่ยั่วนะคะนี้ แม่ยั่วแม่ยั่วแม่ยั่ว
แม่ยั่วเนาะเพราะว่าแม่หยัวจบไปแล้วก็เหลือแต่แม่ยั่ว
อ๋อแม่ยั่ว เหลือแม่ยั่วนะครับตามด้วยขบวนของพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ และแก๊งดัมเมเยอร์สาวสวยของเรานะคะ
สวยมากอันนี้ลูกสาวครูแบงค์หรือเปล่า
จำนวน 1,000 ไม้นะคะ
ลูกสาวครูแบงค์หรือเปล่าคะ
ลูกสาว แบบว่าเชิดไม่มองดินนะคะ
เดินเหมือนท่านผอ.หรือเปล่าคะเดินสวยเดินสับมาก
แต่ว่าคนสุดท้ายเหมือนนางเอกหมอลำอยู่นะคะ <laughs> และตามด้วยวงดุริยางค์ และรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยนะครับ แล้วก็จะมี ขบวนของถ้วยนะครับ แล้วก็คอนเซปต์ของขบวนต่อต้านยาเสพติดนะครับ ซึ่งเป็น ขบวนที่รณรงค์นะครับ เกี่ยวกับ ให้รู้จัก ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ แล้วก็จะมีนางสีดานะครับผู้ฆ่านกหัสดีลิงนะครับ <laughs> นกหัสดีลิงก็ตาหาแค่ และตามด้วยขบวนของคณะคุณครูโรงเรียนบ้านหนองบัวดีหมีคุรุสามัคคี3นะครับอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการกัญญาพรหน่อศรีดาครับ ไปต่อเรา ที่ขบวนของต่อไปครับโรงเรียนบ้านดอนหันวิทยาสารนะครับ โอ้โหชุดนางปายสวยงามมากนะครับ ซึ่งขบวนก็จะตามไปด้วยนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ครับ ซึ่งผู้บริหารนั่นก็คือท่านผู้มีการรณกรนนยโสอันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาทำความสะอาดให้กับบริเวณประรำพิธีของเรานะครับ <laughs> ดอนหันขอบคุณดอนหันมากครับ
สวยลากยาวนะคะ
ซึ่งวันนี้ครับขบวนพาเหรดของเรานะครับก็ จะตามด้วยดรัมเมเยอร์สาวทั้ง3ไม้ของเรานะครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของโรงเรียนก็คือทำงานเป็นเห็นแก่ส่วนรวมนะครับ ตามด้วยวง ดุริยางค์ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ แก๊งหนูน้อยนะครับผู้ถือถ้วยรางวัลต่างๆยิ้มสดใสนะครับ แล้วก็มีมงกุฎด้วย
ยิ้มสดใสมาก
แล้วก็ตามด้วยขบวนของ ปอมปอมเชียร์
สวมหมวกถุงนมนะคะ นมดื่มแล้วไม่ทิ้งนะคะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ วันนี้กองเชียร์ก็พร้อมเชียร์นะคะ
สุดยอดมากๆครับ ซึ่งวันนี้เขาก็มาภายใต้แนวคิดที่ว่าชุมชนสร้างโรงเรียน โรงเรียนสร้างชุมชนครับ ไปต่อที่ขบวนต่อไปครับ โรงเรียนชุมชนบ้านท่าพระนะครับอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการสุพจน์กองทุนนะครับ แล้วก็รองผู้อำนวยการคุณรองท่านรองสิริชัยสมบัติโพนะครับ การเรียนดีมีคุณธรรมอยู่อย่างมีความสุขครับขบวนดรัมเมเยอร์นะครับ ตามด้วยวงดุริยางค์ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แล้วก็จะมีหนูน้อยอนุบาลนะครับดรัมเมเยอร์อนุบาลนะครับหกสาวแสนสวยของเรานะครับ ตามด้วยขบวนธงนะครับ และก็คำขวัญของโรงเรียนบอกว่าการเรียนดีมีความสุข การเรียนดีมีความรู้อยู่อย่างมีความสุขนะครับวายสวยมีวินัยรู้ใช้ ICT นะครับ แล้วก็ตามด้วย ขบวนของกองทัพนักกีฬานะครับโอ้โหสีชมพูพลิงนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายขบวน โดยคณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านท่าพระครับพร้อมด้วยท่านรองนะครับนำโดยท่านรองนะครับ
ว้าว ทำไมครูโรงเรียนนี้มีผู้ชายเยอะจังเลยคะ
ฮ่าฉันเห็น2 คน3 คนนะคะเยอะ
เอาเหรอคะก็ถือว่าเยอะเพราะว่าโรงเรียนทุกๆโรงเรียนมีแต่คุณครูหญิงค่ะ
โอเค ต่อไปโรงเรียนบ้านดอนช้างศรีสุขวิทยาคารครับท่านผู้อำนวยการวราพรดิษฐเกศรนะครับอันดับแรกก็จะเป็นดัมเมเยอร์ของเรานะครับ 5 สาวของเรานะครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้กุมารทองครับเนี่ยกุมาริกานะครับสาวสวย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยวงโยธวาทิตนะครับขบวน พานพุ่มแล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แล้วก็นักกีฬานะครับนักเรียน5 คนครู5 คนนะคะ
ว้าวคุณครูโรงเรียนนี้ก็คุณครูชายเยอะค่ะ
น่ารักมาก
ชาย3หญิง 4นะคะ
ปิดท้ายด้วยคุณครูจากดอนช้างศรีสุขวิทยาคาร ต่อไปครับโรงเรียนบ้านป่าสังหนองฮี โอ้โหสวยมากนะครับขอบป้ายสวยอลังการมากท่านผู้อำนวยการนะครับท่านพานุทัศน์ศรีหลักนะครับ แล้วก็ตามด้วย โซนพระบรมนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับธงนะครับแล้วก็ดัมเมเยอร์นะคะทั้ง7สาว Seven Day ของเรานะคะ หมุนสักหน่อยหมุนสักหน่อย สะบัดไปเลย
หมุนโชว์สัก 3-4 รอบ
ตอนนี้ต้องระวังแล้วนะคะตอนนี้ต้องระวังนะคะเหมือน
ระวังจะโดนสาบนะคะ
อาจจะมีการโยนอะไรสักอย่างหรือเปล่า
อย่าโยนมาทางนี้นะลูก
โอเค ไม่โยนนะคะ แล้วก็ตามด้วยวงดุริยางค์ขบวนนักกีฬาครับเป็นเรื่องราวของวิถีชาวบ้านนะคะวิถีวัฒนธรรมประเพณีไทย อันนี้แห่อันนี้อะไรอยู่ในนั้นนะลูกแมวแต่
แมวจริงหรือเปล่าไม่ใช่เป็นแมวตุ๊กตานะคะ
แห่นางแม ว เป็นแห่นางแมวนะครับ
ขบวนนางรำและปิดท้ายด้วยคุณครูจากโรงเรียนบ้าน
สังดงเฮ
ปีนี้ไม่ขี่ซาเล้งเปิดเครื่องเสียงเหรอคะผอ.พานุทัศน์ไม่จ้างเครื่องเสียงให้เหรอคะปีนี้
เขาบอกว่ามีเขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวเจอเลยตอนแข่งกีฬา
อ๋อเอาไว้ตอนพิธีปิดเนาะ
ต่อไปครับโรงเรียนบ้านเหล่านาดีครับ